มาแล้วนะคะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องของน้องนะโมนะคะ ชื่อช่องก็คือน้องนะโมโชพาว
เด็กดี
อ๋อใช่ใช่ช่องนะโมเด็กดีนะคะ วันนี้นะโมเด็กดีจะให้คุณแม่มาวิ่งออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ
ไม่ใจ
คุณนโมให้คุณแม่ทำอะไรคะเนี่ย กระดิกนิ้วไปมา เพื่อหลบ โอ๊ย อะไรของเธอเนี่ย นี่ฉันเก็บเหรียญได้ โอ้ย ทำไมวางของระเกะระกะอะไรเช่นนี้ล่ะจ๊ะ นโมในชีวิตจริงมันจะวางของกันอย่างนี้ไหมลูก โอ้ย กว่าจะเปิดได้ช้าจริงไอ้
ไม่
ว้าย โอ้ย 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 ทำไมมันเร็วอย่างนี้ล่ะโม มันเพิ่มไม่ มันลดระดับความยากไม่ได้เลยใช่ไหม โม โมลุ้นกับแม่แอนใช่ไหม
ลง
ลุ้น อ๋อ อ๋อปะโถ เขามาเขามาทำอะไรเนี่ย ปิดไฟ รีเพย์นะคะ ไปกันจ้าสาวๆ
มือหลบไอ้เก่ง
นั่นน่ะสิแม่นะ แม่พยายามเขี่ยแล้วทำไมมันไม่ไปอะครับ แม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เนี่ยนะโมเห็นนิ้วแม่ใช่ไหมเมื่อกี้เห็นไหม
เป็น
เนี่ยสมมติว่าแม่ ไหนแม่ลองใช้นิ้วชี้ดูสิ เมื่อกี้แม่ใช้นิ้วโป้งแล้วมันดูไม่ work สำหรับแม่ อ่ะ ใช้นิ้วชี้ นิ้วชี้กระดิกง่ายกว่านะ อ่า เปิดสิคะ เปิด กว่าจะเปิดได้ สมองฉันยิ่งช้าๆอยู่ ลม ลมลังเล เพราะมันลังเลเสียเวลา เอ้ย เสีย เสียสมาธินิดเดียวอ่ะ วินาทีเดียวอ่ะ ตายเลย
Take the time to cut them off.
แต่ว่าเรารู้แล้วว่าใช้นิ้วชี้ ควบคุมได้ดีกว่านิ้วโป้งไหมว่าไหม
I know how to make the girls go crazy.
เรา
Take the time to cut them off, I need help. I know how to make the girls go crazy.
เกมอะไรอ่ะ
When you treat them like your number one baby.
ไม่รู้
My women, oh yes, we don't do risky.
อ๋อแล้วมันมีปุ่มปิดอยู่ตรงไหนคะ อ๋อไม่ใช่ น้ำโมมันจะมีไหมเกมไหนที่เล่นตายแล้วเล่นใหม่ได้โดยที่ไม่ต้องดูโฆษณา มีไหมอ่ะ
ไม่
ไม่มีเหรอ แม่แอนว่าน่าจะมีในเกมที่ซื้ออ่ะ ว่าไหม
ว่า
น่าจะมี เกมที่เราซื้อโดยที่เป็นไม่ใช่เกมฟรีอ่ะแม่แอนว่ามันน่าจะมี
อย่างเช่นเก
นี่เขาจะเก็บเลย โอ้ยไอ้กระโดดเลย กระโดดตรงนี้ผ่านไหมอะ ถ้ากระโดดตรงเนี้ย
ไม่
ตกใจอะ มันไปไหนไม่ได้อะ ตกใจ เออนี่มันให้เราเล่นเลย ยากนะน้องโมนะ
อย่า
แม่ว่ามันต้องมีวิธีควบคุมนิ้วที่ดีกว่านี้ไหม
ไม่มี
มันต้องใช้วิธีนี้แหละใช่ไหม
ใช่ ขอ เจ้า
ขอให้โชคดีนะโลกอวยพร
หญิง
โลกอวยพรให้แม่ แล้วโมมีเกมง่ายๆกว่านี้มาให้แม่เล่นไหมล่ะ
มองไม่
ไหนอ่ะ
อีกเกม
ดูสิ
หนึ่ง
มันเป็นยังไงไหนลองเล่าให้แม่ฟังหน่อยสิ
ที่ไม่
ง่ายจริงเปล่า
หวานไง
ว้ายว้าย โอ้ย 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 ดูสิ โมครับ ไม่ยอมแพ้ไม่กราบแล้วเกมนี้ ขอเปลี่ยนเกมได้ไหมครับ
กับ
แต่ว่าแม่แอนก็ทำเต็มที่แล้ว นะนะโมไม่ผิดหวังใช่
Kidoodle T V is a family-centric, safe streaming
ไหม
ไม่
service for kids.
โอเคเดี๋ยว อันนี้มันโฆษณา
With over twenty thousand episodes.
สั้นเดี๋ยวแม่แอนเล่นให้อีกตาหนึ่งนะ โอเคไหม
กา
พอตานี้ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงนะโมก็จะให้แม่ออกจากเกมนี้ได้ใช่ไหมคะ
กา
ถือว่าเราได้ใช้ความพยายาม
มองไม่เกมอีกเกม
มันเป็นยังไงคะ อีกเกมหนึ่งนะคะ
เกมเจ้าหญิงที่มาเล่นไม่ว่า
ตัวนี้มันเป็นหมวกกันน็อกด้วยลูก มันเซฟคนนี้ได้ โอ้ก็จะเปิดได้ ฉันแย่เอา มีเครื่องดูดฝุ่นด้วย แล้วมาเห็นไหมตัวสีฟ้าๆที่มันวิ่ง มันคือเครื่องดูดฝุ่นนะคะ
อืม
กระโดดไม่ได้อ่ะ แล้วมันหลบไปทางไหนได้มั่งอะคะ
แม่บ้า
พอเนาะ สงสารแม่นะ ขอบคุณนะ